สวัสดีครับ เมื่อนานมาแล้ว ผมเคยเจอเรื่องราวน่ากลัว ในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน ซึ่งสิ่งที่ผมพบเจอในครั้งนั้น มันเต็มไปด้วยความหลอน แบบที่เห็นเข้าเต็มๆสองตา แบบที่ผมไม่เคยลืมสิ่งเหล่านั้นอีกเลย เรื่องราวของผมต้องย้อนกลับไปมากกว่า10 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมมีอาชีพขับรถส่งของให้กับบริษัทขนส่งชื่อดังเจ้าหนึ่ง โดยที่ผมก็ทำอยู่หลายปี ก็เลยมีเพื่อนอยู่หลายคนที่อยู่ในบริษัท แล้วก็เป็นพนักงานส่งของเช่นเดียวกัน จนกระทั่งในวันหนึ่งนั้น ในขณะที่ผมมาทำงานตามปกติ ก็รับของขึ้นรถตั้งแต่เช้า เตรียมจะไปส่งลูกค้าตามบ้าน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงเช้าวันนั้น มันก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เดินเข้ามาในกลุ่มของพวกเรา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า เดี๋ยววันไหนว่างๆ พวกเราไปตกปลากันไหม มันเพิ่งได้หมายมาใหม่ ซึ่งหมายก็คือจุดตกปลา แล้วมันก็เล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อหลายวันก่อนนั้น มันเพิ่งผ่านไปส่งของที่หนึ่ง แล้วเห็นว่ามีปลาชุกชุม ก็เลยอยากจะชวนพวกเราไป เฮ้ย ไปไหม ไปตกปลากัน ข้าไปเจอที่หนึ่งมา แถวนั้นมันเงียบ แล้วก็เปลี่ยวมาก แต่ปลาค่อนข้างชุมเลย เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มไปนั่งดื่มกัน แล้วก็ไปนั่งตกปลากัน เออ เอาดิวะ เดี๋ยวหาวันว่างๆ เดี๋ยวชวนพวกไอ้โบ๊ทชวนพวกไอ้ต้นไปด้วย วันนั้นหลังจากที่คุยกับเพื่อน เวลาก็ผ่านไป ได้ประมาณสัก1 สัปดาห์ ก็มาถึงวันที่พวกเราว่าง ก็เลยนัดกันจะไปตกปลา ซึ่งในวันนั้น พวกเราก็รวมกันได้4 คน แล้วก็ตัดสินใจ นั่งรถกระบะของเพื่อนที่มาชวนไป ตอนนั้นพวกเราก็นั่งรถไป และเมื่อนั่งไปเรื่อยๆ ซึ่งสถานที่ที่ไปในวันนั้น ผมก็ต้องบอกก่อนเลยครับ ว่ามันไม่ใช่ภาคกลาง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในย่านตัวเมือง มันก็เลยค่อนข้างไกล และเมื่อไปถึง มันก็เป็นทางเข้าแบบที่ผมเห็นว่า มันเป็นบล็อกปูนกั้นอยู่สองฝั่ง เหลือแต่ทางเข้าแคบๆ ให้รถผ่านได้เพียงแค่คันเดียว ซึ่งผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าให้อธิบายคร่าวๆ ก็คือว่ามันมีลักษณะเป็นบล็อกปูนกลมๆ ที่สูงๆใหญ่ๆ ทาด้วยสีขาวสลับแดง ที่ใช้กั้นเวลาปิดทาง แล้วก็มีไม้กั้นที่หักเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถูกยกค้างเอาไว้ ที่ไหนวะเนี่ย มึงจะพาพวกกูไปไหนเนี่ย แล้วมึงรู้จักที่ตรงนี้ได้ยังไง อ๋อ พอดีข้าจะไปส่งของแหละ แต่ขับหลงทางเข้ามา แล้วก็มาเจอทางนี้เข้า ข้าก็เลยรู้ว่ามันเป็นทางลัด หลังจากนั้น เมื่อผมคุยกับเพื่อนจบ เพื่อนมันก็ค่อยๆเลี้ยวเข้าไป โดยที่ให้ผมช่วยดูด้านข้าง เพราะว่าปูนที่กั้นเอาไว้มันแคบมาก กลัวว่าข้างรถจะไปขูด จนเมื่อขับเข้าไป ผมก็ได้เห็นว่า บรรยากาศเส้นทางข้างในนั้น มันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยว มีบรรยากาศที่เงียบสงบ เป็นถนนสองเลนสวนกัน เทพื้นถนนด้วยคอนกรีต แล้วพื้นที่บริเวณด้านข้าง มีด้านหนึ่งเป็นป่า ส่วนอีกด้านหนึ่ง มีลักษณะเป็นคลองน้ำไหล แต่ทว่าน้ำค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เขียว คือน่าจะลึกมากพอสมควร เมื่อไปถึงในจุดหนึ่งนั้น ซึ่งเป็นจุดที่เพื่อนอยากจะพามา เพื่อนก็เอารถกระบะจอดแอบข้างทาง แล้วพวกเราก็ลงไปกัน ซึ่งหลังจากที่ลงไปเตรียมของสักพัก ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าแอบขนลุกอยู่เหมือนกัน เพราะเมื่อลงจากรถมา ก็ต้องแหวกหญ้าเข้าไปที่ริมน้ำ แล้วตลอดเกือบ 20 นาทีที่ผ่านมา ที่พวกเราเข้ามาอยู่ข้างใน ผมก็ไม่เห็นรถเลยสักคัน ที่วิ่งผ่านเข้ามาเส้นทางนี้ แต่ตอนนั้นผมก็พยายามไม่สนใจ เพราะด้วยความที่มากับเพื่อน แล้วก็มากันถึง4 คน บรรยากาศมันก็เลยเริ่มสนุก เอาเครื่องดื่มออกมานั่งดื่มกินกัน เอาเบ็ดเหวี่ยงลงไปในน้ำ แต่คุณผู้ฟังครับ ในช่วงเวลานั้นเอง หลังจากที่เหวี่ยงเบ็ดลงไป ได้เพียงไม่กี่นาที เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อต้น มันก็หันกลับไปด้านหลัง แล้วก็หันมาพูดกับพวกเราว่า เฮ้ย พวกมึงดู ไอ้หมีมันเลือกที่ได้ดีมากเลย พวกมึงลองหันไปดูดิ มีอะไรอยู่ด้านหลัง ในวินาทีนั้น หลังจากที่เพื่อนพูดขึ้นมา ทุกคนที่เหลือก็หันกลับไป และสิ่งที่ผมเห็นครับ คือผมได้เห็นว่า สิ่งที่อยู่บริเวณด้านหลัง ที่อยู่ตรงข้ามถนนไปอีกฝั่ง มันกลับมีต้นโพต้นใหญ่ ที่มีกิ่งและใบสวยงาม รวมทั้งโคนต้นที่มีแต่รอยหยัก ซึ่งมันทั้งน่าขนลุก แล้วก็สวยมากในเวลาเดียวกัน และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมยอมรับเลยครับ ว่ามันน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เพราะขนาดท้องฟ้ายังไม่มืด เห็นแล้วยังน่าขนลุกมากขนาดนี้ ทำให้ผมคิดเลยครับ ว่าถ้าหากฟ้ามืดขึ้นมา มันจะน่ากลัวมากขนาดไหน แต่ผมก็พยายามไม่สนใจ ก็นั่งตกปลาไปเรื่อยๆ พร้อมกับดื่มเครื่องดื่มที่เตรียมมา จนท้องฟ้าก็เริ่มมืดสลัว แล้วพวกเราก็พบความจริงที่ว่า ตลอดเวลาที่นั่งมาเป็นชั่วโมง มันไม่มีคนสักคน ไม่มีรถสักคัน ที่วิ่งผ่านเข้ามาในเส้นทางนี้ จนเวลาก็ผ่านไปถึงประมาณ2 ทุ่ม เพื่อนคนหนึ่ง มันก็เริ่มทักสิ่งที่ผมคิดแล้วครับ คือมันได้พูดขึ้นมาว่า ทางตรงนี้เขาห้ามผ่านหรือเปล่า อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคล แล้วพวกเราจะโดนจับหรือไม่ เพราะตลอดเวลาที่เข้ามา พวกเรายังไม่เห็นใครเลย เสาไฟทางก็ไม่มีสักต้น หรือแม้แต่รถสักคันก็ไม่มี และคุณผู้ฟังครับ ในช่วงเวลาไม่นานหลังจากนั้น หลังจากที่เพื่อนคนหนึ่งทักขึ้น มันก็เริ่มมีบางอย่างแปลกๆ คือในขณะที่พวกเรานั่งอยู่ ก็ปรากฏว่า พวกเราได้เห็นแสงไฟ เป็นแสงไฟสว่างลิบๆมาจากปลายทาง ก่อนจะค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ โดยที่พวกเราทุกคนต่างก็มองตามกันหมด แต่ทว่าจนสักพักหนึ่งครับ พวกเราก็โล่งใจ เมื่อได้ยินเสียงเหมือนกับว่า ต้นกำเนิดของไฟดวงนั้น เป็นรถมอเตอร์ไซค์กำลังขับเข้ามา โดยที่เปิดไฟหน้า แล้วก็วิ่งผ่านมาบนถนน ตอนนั้นก็ขำกันเบาๆ เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมาก แต่หลังจากนั้นเองครับ เมื่อมอเตอร์ไซค์คันนั้นขับมา จากที่ขับมาเร็วๆ มันก็กลับกลายเป็นว่า ก่อนที่เขาจะขับมาถึงพวกเรา ได้ประมาณสัก50 เมตร เขาก็ค่อยๆชะลอลง แล้วผมก็ได้เห็นว่า ในตอนที่เขาขับผ่าน เขาไม่ได้มองไปที่ถนน แต่กลับมองมาที่พวกเราทุกคน ผมขนลุกเลยครับ ในวินาทีนั้น ผมรู้สึกได้เลยว่า พวกเราอาจจะมีปัญหาแล้ว เพราะสายตาที่เขามองมา แม้ว่าเขาจะเป็นวัยรุ่น แล้วก็มีอายุน้อยกว่าพวกเรา แต่จากสายตาที่เขามอง คือเขาน่าจะมองแบบหาเรื่อง คือมองแบบไม่พอใจ ที่เห็นคนแปลกหน้ามานั่งทำอะไรอยู่ในที่ตรงนี้ แต่พวกเราก็พยายามไม่มองทำเหมือนกับว่าไม่เห็นเขาทำให้ในตอนนั้น หลังจากที่เขาขับรถผ่าน เขาก็ขับไปต่อ แล้วก็หายไปในความมืด แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นเอง ในช่วงเวลาไม่ถึง10 นาที จากที่เห็นว่าเขาขับผ่านไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาได้ขับกลับมาอีกแล้ว แต่ทว่าในคราวนี้ ในตอนที่เขาขับกลับมา เขาก็ขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็หายกลับไปทางเดิม พวกเราก็มองหน้ากัน แม้จะมีความคิดบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้อะไรมากกว่านั้น และในคราวนี้เองครับ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ในขณะที่พวกเรานั่งกันอยู่ พวกเราก็พบว่า ผู้ชายคนนั้น น่าจะขี่รถกลับมาอีกแล้ว แต่ทว่าในคราวนี้ เขาขี่เข้ามาแบบช้าๆ และสิ่งที่แปลก ที่พวกเราไม่เข้าใจก็คือ ผู้ชายวัยรุ่นคนนั้น เขาค่อยๆชะลอ ค่อยๆขับเข้ามาหาพวกเรา แล้วก็จอดก่อนที่จะมาถึง ในระยะทางที่ห่างออกไป ก่อนจะมาถึงพวกเรา ประมาณสัก 20-30 เมตร จากสิ่งที่เห็นในตอนนั้น ด้วยความที่เพื่อนของผมบางคน มันก็ห่ามมากพอสมควร มันก็เลยไม่กลัวอะไรแบบนี้ พร้อมกับหยิบมีดขึ้นมา แล้วก็พูดเล่นๆกับพวกเราว่า จะเข้ามาก็มาดิ สี่รุมหนึ่งไม่มีกลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทิ่มให้ไส้ไหล เดี๋ยวจะดึงไส้ออกมาเป็นเหยื่อตกปลา ตอนนั้นเพื่อนก็ขำกัน แต่ก็พูดกันเบาๆครับ พูดแบบทีเล่นทีจริง เพราะไม่อยากมีเรื่องกันอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่อยู่กันเยอะ ก็เลยสนุกสนาน แล้วก็หัวเราะเฮฮากันไป จนสักพักหนึ่ง สิ่งที่พวกเราระแวง ของเก่ายังไม่ทันหาย ของใหม่ก็มาเพิ่มอีกแล้ว เมื่อพวกเราได้เห็นว่า จากวัยรุ่นคนนั้น ที่นั่งอยู่ที่มอเตอร์ไซค์คนเดียว ก็กลับมีมาเพิ่มอีกคน คือมาลักษณะคล้ายๆกันเลย ค่อยๆขับมาจากไกลๆ แล้วก็มาชะลอในช่วงก่อนจะถึง ก่อนจะจอดอยู่ในจุดเดียวกัน กับผู้ชายคนแรกที่จอดอยู่ ถึงตอนนั้น จากที่เล่นๆกันสนุกสนาน มันก็เริ่มสนุกน้อยลงแล้ว เมื่อพวกเขามีคนมาเพิ่ม แต่พวกเราก็ยังใจเย็น พยายามบอกกันว่าอย่ามอง อย่าไปสนใจพวกเขาเหล่านั้น แล้วถ้าหากว่าพวกเขาเข้ามา ก็ให้ลองคุยกับเขาดีๆ ว่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวพวกเราจะแก้ไขให้ แต่ทว่าหลังจากนั้น พวกเราก็เริ่มใจเย็นไม่ได้แล้ว เมื่อได้เห็นว่า จากหนึ่งคน ที่เพิ่มมาเป็นสองคน แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะในเวลาตอนนั้น ประมาณ 15-20 นาที พวกเขาได้เข้ามาเติมเรื่อยๆ จนจาก2คน กลายเป็นมีมากกว่า10คน มาจอดรวมกันเป็นกลุ่ม เปิดไฟหน้าส่องมาที่พวกเรา แล้วก็มองมาที่พวกเราทุกคน เฮ้ย เอาไงดีวะ กูว่าเริ่มไม่โอเคแล้ว มันค่อยๆมาเติมเยอะขนาดนี้ กูว่ามันจะเล่นพวกเราแล้ววะ ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง เราไม่ได้ทำอะไรพวกมันเลย ไม่ได้ยุ่งกับพวกมันแม้แต่นิดเดียว มันจะมาเล่นพวกเราทำไม มันมาเที่ยวเล่นกันเองหรือเปล่า พวกเราไม่เกี่ยวหรอก อยู่นิ่งๆไว้ แค่เตรียมอาวุธให้พร้อม แต่ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ผมน่าจะคาดการผิดครับ จากที่บอกเพื่อนไปแบบนั้น ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากนั้นผมได้เห็นว่า พวกมันเริ่มพยายามก่อกวน บางคนก็เดินไปเดินมา บางคนก็บีบแตร พร้อมกับเบิ้ลรถเสียงดัง และสิ่งที่แน่ชัดที่สุดครับ นั่นก็คือว่า หลายคนที่อยู่ตรงนั้น มันเหมือนกับเอาก้อนหิน โยนมาใส่หญ้าใกล้ๆกับพวกเราทำให้เพื่อนบอกเลยครับ ว่าพวกมึงเตรียมของนะ จะหยิบพวกคัตเตอร์ หรือพวกขวดอะไรก็ได้ ยังไงก็ป้องกันไว้ก่อน อย่าให้ต้องเจ็บตัวฟรี แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ในตอนที่พวกเรากำลังเตรียมตัว ก็ปรากฏว่า มันได้มีคนแก่คนหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหาพวกเรา โดยที่เดินเข้ามาจากด้านข้าง จนทำให้พวกเราตกใจ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ เขาเดินถือไม้เข้ามา ลักษณะเป็นเหมือนกับด้ามไม้กวาด แต่ไม่มีดอกหญ้า พร้อมกับฟาดลงที่พื้นถนน แล้วก็เดินเข้ามาเสียงดัง พวกมึงรออะไรกัน พวกมึงรออะไร พวกมันมากันเยอะขนาดนี้ ทำไมมึงยังไม่ไปกันอีก พวกมึงสู้มันไม่ไหวหรอก แล้วกูก็ช่วยพวกมึงไม่ไหวเหมือนกัน พวกเราตกใจกันมากครับ และเมื่อได้รับคำเตือนจากคนพื้นที่ ก็เหมือนกับจะตั้งสติได้ รีบเก็บเท่าที่เก็บได้ โยนขึ้นท้ายรถกระบะไปก่อน รวมทั้งตัวของผมเอง กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็กระโดดขึ้นท้ายรถกระบะเช่นกัน แล้วหลังจากนั้น ในตอนที่กำลังขับออกมา ผมก็เห็นว่า คนแก่คนนั้นยืนคุมอยู่ เหมือนกับดูแลให้พวกเราปลอดภัย แล้วก็หันหน้าไปทางวัยรุ่นกลุ่มนั้น แล้วก็เอาด้ามไม้กวาดชี้ เหมือนกับไม่ให้ตามพวกเรามา แต่ในช่วงเวลาไม่นาน พอเพื่อนขับรถออกมาเท่านั้นเลยครับ พวกเราก็ได้ยินเลยครับว่า มันมีเสียงสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เป็นจำนวนมากเป็นสิบๆคัน พร้อมกับเสียงเร่งคันเร่ง พยายามที่จะบิดตามมา และก็นั่นเลยครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็ตกใจมาก เลยคิดเลยครับว่า มันน่าจะเอาพวกเราแน่ ผมก็เลยตบกระจก บอกให้เพื่อนรีบขับไป ตอนนั้นเพื่อนก็รีบขับ พยายามเหยียบเท่าที่เหยียบได้ เปิดไฟสูงส่องไปตลอดทาง และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นไม่ถึง1 นาที ที่เพื่อนขับมาได้ประมาณ1 กิโล ผมที่นั่งอยู่ข้างหลังกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็ได้เห็นว่า ในตอนที่ขับรถมา แล้วมองย้อนหลังกลับไป ผมได้เห็นคนแก่คนเดิม วิ่งข้ามถนนจากทางด้านขวา ซึ่งก็คือฝั่งคลอง วิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็หายเข้าไปในป่า แล้วในตอนนั้นเองครับ ผมก็ได้เห็นบางอย่าง ที่น่าขนลุกอย่างเป็นที่สุด สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นคือ ผมขนลุกเลยครับ เมื่อได้เห็นว่า มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามหลังมา ได้ล้มพร้อมกันหมดทุกคันเลย จนกระจัดกระจายเต็มพื้นถนน บางคันก็มีไฟแลบเป็นทางยาว ถลายไปกับพื้นถนนเสียงดัง คือเหมือนกับในหนังเลยครับ มันเหมือนกับมีโดมกระจก หรือสุดเขตอะไรสักอย่าง จนทำให้พวกเขาเหล่านั้น ข้ามเขตมาหาพวกเราไม่ได้ และหลังจากที่พวกเขาล้ม คือมันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีใครตามพวกเรามาอีกเลย แม้แต่คันเดียวก็ไม่มี บรรยากาศทุกอย่างกลับมาเงียบสงบ และถึงแม้จะโล่งใจ แต่เมื่อมาถึงถนนด้านนอก พวกเราก็คุยกันว่า พวกเราควรจะไปแจ้งความ อย่างน้อยไปลงบันทึกประจำวัน ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา จนเมื่อไปถึง ก็เลยเล่าให้พวกเขาฟังว่า พวกเราโดนอะไรมาบ้าง พวกเราโดนตามจากที่ไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งผมก็เลยเล่าให้เขาฟังครับ วันหลังจากที่พวกนั้นตามมา พวกเขาน่าจะเกี่ยวกันเอง ก็เลยพากันล้มหมดเลย รวมทั้งน่าจะบาดเจ็บสาหัส หรืออาจจะมีบางคน ที่อาจจะเสียชีวิตไป ทำให้หลังจากนั้น ทางตำรวจเขาก็เลยถาม ว่าพวกเราไปเจอที่ไหน แล้วจะให้พาไปดูได้หรือไม่ ซึ่งผมยอมรับเลยครับ ว่าผมรู้สึกกลัว แต่ทางตำรวจก็บอกว่า เขาอยากให้พาเข้าไป แล้วถ้าไปกับพวกเขา ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวทั้งนั้น ตอนนั้นพวกเราก็เลยไปกัน โดยที่มีตำรวจ4 นาย ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาด้วย2 คัน แต่เมื่อมาถึง เพียงเท่านั้นเลยครับ พวกเราก็ได้พบว่า ในจุดที่พวกเขาล้ม มันก็กลับไม่มีอะไรเลย คือไม่มีแม้แต่คนเจ็บ ไม่มีแม้แต่มอเตอร์ไซค์ ไม่มีอะไรทั้งนั้น คือทุกอย่างว่างเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่อย่างเดียว ผมช็อกเลยครับ รวมทั้งหันไปหาเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ช็อกเหมือนกัน เพราะมันก็เห็นเต็มๆตา เห็นเช่นเดียวกันไม่ต่างจากผม ทำให้หลังจากนั้น ทางตำรวจเขาก็เลยถามอีกว่า พวกเราไปตกปลาที่ไหน ให้พาไปดูหน่อยได้หรือไม่ เพื่อนผมก็เลยขับนำไปครับ ซึ่งจากจุดนั้น ไปถึงจุดที่พวกเราตกปลา มันก็อยู่ห่างกันอีกไม่ไกล แค่ประมาณ 1-2 กิโล และเมื่อไปถึง ทั้งพวกเสื่อ พวกเหยื่อตกปลาต่างๆมันก็ยังวางอยู่ที่เดิม ผมก็พยายามชี้ครับ ว่าพวกเขาขับมาจากไหน แล้วขับผ่านไปทางไหน รวมถึงชี้จุดที่พวกเขามารวมตัวกัน ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปไม่ไกล และเพียงเท่านั้นเลยครับ เมื่อทุกอย่างเหมือนจะจบ ทางตำรวจเขาก็บอกว่า เขามีอะไรจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้าเล่าไปแล้ว พวกเราไม่ต้องกลัว ขอให้ฟังเป็นเรื่องขำๆไป และสิ่งที่เขาเล่าก็คือ เขาได้บอกกับพวกเราว่า พวกน้องน่าจะโดนแล้ว เพราะที่ตรงนี้ เคยเป็นที่ที่วัยรุ่น ชอบมารวมตัวแข่งรถกันมาก่อน จับเท่าไหร่ก็จับไม่หมด กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ แป๊บๆก็ประกันตัวออกมา และก็นั่นแหละครับ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นบ่อยๆ เจ้าของที่น่าจะทนไม่ไหว ปิดทางไว้ก็พังไม้กั้นเข้ามา เขาเลยน่าจะจ้างให้ใครสักคน มาขึงลวดเพื่อขวางทาง จนทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ปรากฏว่าในวันนั้น มีเด็กวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลายคน ได้จบชีวิตลง ในสภาพที่น่าอนาถ แล้วก็เสียชีวิตไปหลายคน คล้ายกับสภาพที่ผมเห็นในคืนนั้น แล้วเขาก็บอกอีกว่า ในช่วงนั้น มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหลายครั้ง เพราะเจ้าของที่เขาเอาจริง จนวัยรุ่นเลิกแข่งรถกันไป รวมทั้งมีอีกหลายครั้ง ที่คนโดนเป็นคนธรรมดา ที่เผลอขับเข้ามา แล้วก็โดนลูกหลงไปด้วย ซึ่งทุกคนที่โดน ส่วนมากก็จะไม่รอด เพราะใช้ความเร็วกันมาก แต่สภาพศพที่เขาเคยเห็น ก็จะไม่ถึงกับคอขาด ไม่ถึงขั้นสยดสยองเหมือนกับในหนัง แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับ ว่าการขึงลวดเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพ แล้วก็เอาชีวิตคนไปได้หลายคน เมื่อได้ฟังทุกอย่างจบ ก็เหมือนกับเรื่องจะจบ แต่ในตอนนั้นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ถามว่า คนแก่ใช่หรือไม่ ที่มาช่วย มาไล่ให้พวกเราออกไป ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าใช่ครับ และเพียงเท่านั้นเลยครับ เขาก็เลยหันกลับไปด้านหลัง ก่อนที่จะชี้มือไป แล้วก็บอกว่า เดินไปที่บ้านของเขา แล้วก็เข้าไปขอบคุณเขาซะ ที่อุตส่าห์ออกมาช่วยพวกเรา ตอนนั้นหลังจากที่มองไป เพื่อนก็ถามเลยครับ ว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหน เพราะพวกเรามองไม่เห็นอะไรเลย และหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็เดินกลับไปที่รถ แล้วก็เดินกลับมา พร้อมกับจุดธูปให้คนละ9 ดอก แล้วก็ชี้ไปที่ต้นโพ บอกว่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างหลังต้นโพต้นนั้น ให้เข้าไปไหว้ได้เลย พวกเราก็ขนลุกอีกแล้วครับ เพราะเมื่อเดินเข้าไป สิ่งที่เห็นก็คือ ด้านหลังต้นโพต้นนั้น มีศาลเพียงตาอยู่หลังหนึ่ง เป็นศาลไม้เก่าๆ มีพวงมาลัยห้อยอยู่หลายพวง และในศาลหลังนั้นเองครับ ผมก็ได้เห็นว่า มีตุ๊กตาคนแก่ เป็นตุ๊กตาถือไม้เท้า กำลังนั่งชันเข่าอยู่ด้านใน และก็นั่นแหละครับ ผมคิดว่า คนแก่ที่มาช่วยพวกเรา น่าจะเป็นคุณตาที่อยู่ในศาล รวมถึงตอนที่พวกเราหนีออกมา ที่เห็นว่าเขาข้ามถนนผ่านไป อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า เขาเดินข้ามเพื่อขึงลวด เพื่อช่วยให้พวกเราหนีออกไป จนมอเตอร์ไซค์ล้มกันหมด แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่า ถ้าในวันนั้น พวกเราไปนั่งกันในจุดอื่น ในจุดที่ไม่มีศาลคุณตา พวกเราจะเป็นอย่างไร แล้วจะมีใครมาช่วยพวกเราหรือไม่ จากเหตุการณ์ในคืนวันนั้น ผมไม่เอาอีกแล้วครับ กับการไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่รู้จัก ในยามวิกาล ในช่วงค่ำคืนแบบนั้น